สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรแต้มรวม2ตัวบนชน4สูตร ให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย 956 โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ หมดแล้วมา3สูตร หลุด1สูตรนะครับ วันนี้ก็ชน4สูตรเหมือนเดิมนะครับ แต้มรวม2ตัวบน A นะครับ แม่สูตร A1 A2 A3 A4 ตามนี้นะครับ6บวก5ได้1แต้ม1น้องก็จะได้ออก8 6 5นั่นเอง1 1 1แล้วนี้หลุดนะครับ 1 A2 A3 A4 ก็มาเขียนในนี้เนาะ A1 A2 A3 A4 เพิ่มตำแหน่งที่หลุด เสร็จแล้ว0แล้วก็1เนาะหลุด ตำแหน่ง1ตรงนี้นั่นเอง6 5ได้1 11นั่นเอง นี่4ก็ต้องเป็น5นั่นเองเพิ่ม1ก็คือเพิ่มตำแหน่งที่หลุดตรงนี้นั่นเองนะครับ อยากใครจะพังงานก็ได้หรือนำมาใช้งานก็ได้เทคนิคการนำมาใช้งานก็เพิ่มตำแหน่งที่มันหลุดนั่นเองนะครับ ที่มาของแต้มก็ตามนี้นะครับ มาดูกันว่าวันนี้จะเดิน ต่อหรือเปล่านะครับ ศูนย์มีกี่ตัว1 2 3 4 0มี4ตัว1มี1 2 3 2มี1 2 3 3มี1 2 4มี1 2 3 4 4มี4นะครับ5มี1 2 3 6มี1 2 3 4 7มี1 2 3 8มี1 2 3 4 8มี4 9มี1 2 3 9มี3สูตรฉะนั้นเราวัดดวงไปที่ ชน4สูตรนั่นเองนะครับวัดใจไปเด่นสุดนั่นเอง ก็เราหาตัวเด่นนั่นเอง เป็นสูตรแต้มรวม2ตัวบน0 4 6 8นะครับ0 4 6 8นะครับเป็นเด่น4สูตร ก็จะจับคู่2ตัวบนจากสูตรแต้มรวมได้ดังนี้นะครับ อะไรกันบวกกันได้0ก็แถวนี้นะครับ ชุดไหนบวกกันได้4ก็แถวนี้ บวกกันได้6ก็แถวนี้ บวกกันได้8ก็แถวนี้นั่นเองลงท้ายด้วย0 4 6 8นั่นเองนะครับ คัดเด่นด้วยเด่น10หน่วยบน B นะครับวันนี้ที่เข้าเนาะ มาสิบหน่วยบน B ที่เข้า ที่สามัคคีกันมาในงวดที่แล้วนะ นั่นเองนะครับ นั่นเอง หน่วยบน B ที่เข้ามาในงวดที่แล้วอยู่ไหน เนี่ยบน B แล้วมา ทั้ง4สูตรเลยนะครับ6 6 5นั่นเอง แม่สูตรด้านบนเนาะบน B 8901 6 8 9 0 1 4 5 7 9 0 4 5 7 9 0 0 1 3 4 5 0 1 3 4 5นั่นเอง จะเป็น B1 B2 B3 นั่นเองนะครับหมดที่แล้วมาทั้ง4สูตรนะครับ B4 ก็เข้านั่นเอง ที่แล้วสามัคคีกันมาแค่ ในส่วนในบน B มาครบทั้ง4สูตรแล้วก็ หลักร้อยบนแล้วก็แต้มรองสองบนที่เข้า สามัคคีกันมานะครับนอกนั้นจะหลุด1สูตร มั่ง2สูตรมั่งที่สามัคคีกันมาทุกสูตรก็เด่น10หน่วยบน B นะครับ แล้วแต้มก็มาแค่3สูตรนั่นเองนะครับ จะมี1ที่เข้าก็คือ เด่น10หน่วยบน B นะครับเนาะ B ในปีที่22ที่มา ออก865นะที่มา665ก็คือ เด่น10หน่วยบน B นะครับที่สามัคคีกันมาเนาะ ในชุดนี้นะนั่นเอง กับหลักร้อยเข้าเนาะ หลักร้อยกับแต้มรวม3ตัวบนน่าจะเข้าอยู่ จะสามัคคีกันมาอยู่นะครับนี่นะครับ นี่ ที่สามัคคีกันมาเนาะหลักร้อย ออก865นะครับปีที่19นะตัวนี้นะ865ร้อยมา8 8 6 5 8 6 6 5ได้19 29แต้ม9นั่นเอง แต่ ครบ3ตำบลมาไม่ครบนั่นเองก็เลยจับไม่ได้ตัวแล้วก็ นั่นเอง มันยังไม่สาใคร ยังไม่สามาคิดกันมาทุกสูตรเด็ก สิบหน่วยบนบีก็เข้ามางวดที่แล้วนะได้65งวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเอา ผมจะเอาสูตรบีเป็นกรรมการนะวันนี้ มีสามสูตรเป็นกรรมการ คัดเด่นด้วยแต้มเนาะมาดูว่า ชนเด่นทีละตัวเนาะ00ชน1สูตรชนสูตรชน3สูตรชน4สูตร19ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตร1บวก9ได้0ชน4สูตรนั่นเองนะครับ28ชน1สูตร2บวก8ได้0ชน2สูตรนั่นเอง37ชน1สูตรชน2สูตร3บวก7ได้0ชน3สูตร46ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตร4 6ได้0ชน4สูตร55ชน1สูตรชน2สูตร5ได้0ชน3สูตรเนาะ1 2 3 40ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตร4บวก0ได้4ชน4สูตร13ชน1สูตรชน2สูตร1บวก3ได้4ชน3สูตร1 2 3 22ชนแค่1สูตรนั่นเองมาได้แต้มแต่เด่นไม่ชน ทีนี้ไม่จึงไม่น่ามาเนาะ59ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตรทำเข้าได้4ชน4สูตรนั่นเองนะครับ68ชน1สูตร68ชน1สูตรไปได้4ชน2สูตร77ชน1สูตร7จะได้4ชน2สูตร06ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตรชน6ได้6ชน4สูตรนะครับ15ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตร5ได้6ชน4สูตรนะครับ24 24ชน1สูตรชน2สูตร3บวก4ได้6ชน3สูตรนั่นเองนะครับ33ชน1สูตร3 3ได้6ชน2สูตร79ชน1สูตรชน2สูตร7 9ได้6ชน3สูตร1 2 3 88ชน1สูตร7ไปได้6ชน2สูตร08ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตรชนไปได้8ชน4สูตรนั่นเองนะครับ17ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตร1จะได้8ชน4สูตร26ชน1สูตรชน2สูตร35ชน1สูตรชน2สูตร3บวก5ได้8ชน3สูตร44ชน1สูตรชน2สูตรชน4บวก4ได้8ชน3สูตร99ชน1สูตรชน2สูตร9บวก9ได้8ชน3สูตร1 2 3นั่นเองนะครับเป็นคลิปแรกของบุญนะครับมาพิจารณาก่อนเป็นคลิปแรกนะครับ มันจะเป็น ชน3สูตรนะจะเป็นชุดรองนั่นเองนะครับ3สูตร3สูตร3สูตร สูตรสีชมพูเด่นรองสีเหลืองนะครับ นี่คือกลุ่มสีเหลืองเด่นรองใน EP แรกนะ ไปนำมาพิจารณาทั้งหมดแล้วที่เป็นส่วนอื่น เอาไปคัด หาชุดเด่นที่น่าจะมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ เอาพิจารณาทั้งหมดนะแต่ว่าไม่ได้ใช้ทั้งหมดนั่นเอง แล้วก็ ในสุดจะเป็น สีชมพูนะครับถึงแยกโซนนะ ผมก็จะเอาชุดในกลุ่มสีชมพูแล้ว กับสีเหลืองนั่นแหละไปคัดอีกหนึ่งครั้งกับสูตรอื่นๆนั่นเอง คลิปนี้ก็เป็นของ EP ของบนเนาะ EP ที่12แล้วเนาะ ใครเห็นคลิปอื่นเห็นคลิปของล่างก็ให้กดที่ ชื่อช่องสูตรหวยไทย956นะครับแต่เข้าไปที่โปรไฟล์ของช่องแล้วกดคำว่าวิดีโอหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สองตำบลจากสูตรแต้มก็คำนวณได้ตามนี้นะครับ สูตรสีชมพูในรองสีเหลือง ชอบสูตรไหนก็เลือกเอาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีครับ